ตุ้ม เสียงประตูแตกออกเป็นเสียงๆได้ดังขึ้น อัศวินหลายคนพร้อมกำลังทหารโผล่พรวดออกมาเข้าประตู เหล่านักบวชที่กำลังสวดภาวนาต่างลุกขึ้นยืนด้วยสีหน้าที่แตกตื่นตกใจ นี่พวกเจ้าทำอะไร ไม่รู้หรือว่าที่นี่คือที่ไหนอะ ปาก เหล่าอัศวินต่างก็จ้องมองขณะที่กำลังทหารผลักดันเหล่านักบวชออกไปด้านนอก กำลังทหารส่วนใหญ่ล้วนถือถังที่ส่งกลิ่นแปลกประหลาดขณะที่สาดซัดไปที่รูปปั้น ใบหน้าของรูปปั้นตอนนี้ถึงกับแปรเปลี่ยนเป็นบิดงอโดยทันที อัง เทพเจ้าแห่งความตาย เหล่าอัศวินล้วนอุทานออกมาขณะที่ชักนำดาบของตนเองออกมา ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปแล้ว จับพวกนอกรีตเหล่านี้ให้หมด ถ้าพวกมันขัดขืนก็สังหารได้เลย ความโกลาหลเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เหล่านักบวชต่างพยายามที่จะต่อต้าน จึงเป็นผลให้กำลังทหารต้องชักดาบของตนเองจนเกิดการต่อสู้อย่างโกลาหล มันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ห้องดังกล่าวเท่านั้น แต่เป็นทั้งทั่วบริเวณของมหาวิหาร เหตุการณ์เดียวกันนี้เกิดขึ้นกับทั่วทั้งโบสถ์ที่บูชาอัสยอซูด้วยเช่นเดียวกัน แต่แล้วด้วยสถานการณ์ที่มีกำลังทหารเข้าปิดล้อมโบสถ์ทั้งหมดเอาไว้ เหล่านักบวชจึงต้องยอมแพ้ไม่คิดที่จะต่อต้านให้กำลังทหารได้นำพาตัวเองไป ห้องนี้เป็นของอาร์คบิชอปแห่งอัสยอซู ทหารหลายนายกำลังจัดการชั้นบนสุดของโบสถ์ในขณะที่ผลักประตูเข้าห้องดังกล่าวเข้าไป แต่ทว่าอาร์คบิชอปก็ไม่ได้อยู่ภายในห้องต่อไปแล้ว ราวกับว่ารับรู้ถึงสถานการณ์จึงได้เผ่นหนีไปก่อนหน้า เฮ้ย บัดซบ มัน ยังต้องไปได้ไม่ไกล ส่งกองกำลังทหารไปทุกทางของเมืองหลวง แล้วขวางการหนีของมันเอาไว้ รับทราบ กองกำลังทหารต่างเร่งร้อนวิ่งกันออกไป ทหารเหล่านี้ที่บุกเข้าโบสถ์แห่งอัตยอซูก็คือกองกำลังทหารแห่งซอเดนเบิร์ก พวกเขาพบสถานที่นัดพบ ซึ่งถูกซุกซ่อนเอาไว้สำหรับบูชาอังภายในมหาวิหาร หลังจากค้นหาจึงได้พบเอกสารจำนวนไม่น้อย พวกเขาพบหลักฐานอย่างชัดเจนว่าศาสนจักรมีความเกี่ยวข้องกับอัตยอซู โชคร้ายที่อาร์คบิชอปและนักบวชระดับสูงทั้งหลายต่างก็หนีไปได้ แต่ทว่าศาสนาจักรแห่งอัตยอซูก็ได้จบสิ้นไปแล้ว ภารกิจครั้งนี้ส่งผลกระทบต่ออาณาจักรอย่างมหาศาล พวกเขาไม่เปิดเผยข้อมูลแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้ว ศาสนาจักรแห่งอัตยอซูจึงจางหายไปสู่ส่วนลึกของหนังสือประวัติศาสตร์ ในขณะที่พ่อค้าฮอบบิทคนหนึ่งกำลังถูกคุมขังตลอดชีวิตในคุกใต้ดินด้านล่างของมหาวิหาร ตอนนี้เขาได้รับอิสรภาพแล้ว ตาผ้ามัวไปหมดเลย ฮอบบิทน้อยขมวดคิ้วสู้แสงตะวัน นี่ย่อมต้องเป็นใครอื่นไม่ได้นอกเสียจากซิดที่ติดอยู่ในคุกมานานตลอดทั้งเดือน ทำไมถึงปล่อยตัวออกมากันนะ ซิดไม่ได้ทราบถึงความเปลี่ยนแปลง ทั้งวันและคืนของเขาแต่ต้องอยู่กับการจองจำจนกระทั่งมีทหารที่ปกติโผล่มาและถามกล่าว ซิดใช่หรือไม่ ครับ ผมเองครับ มีอะไรหรอครับ เจ้าได้รับการปล่อยตัวแล้ว ทหารคนนั้นเพียงแค่ปล่อยซิดออกมาโดยที่ไม่ได้แจ้งอะไร เขาที่ไม่ทราบว่าวันนี้ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ จึงเกิดคำถามรบกวนจิตใจอยู่ตลอดทั้งวัน เอาเถอะ อย่างน้อยตอนนี้ก็ได้เล่นเกมอีกครั้งแล้ว สาบานเลยว่าเราไม่คิดจะไปเฉียดใกล้มหาวิหารอีกแน่ อย่างรวดเร็วซิดล่าถอยออกมาจากอาณาเขตมหาวิหาร แต่ไม่กี่นาทีหลังจากที่ซิดได้รับซึ่งอิสรภาพ ใบหน้าของเขากลับกลายเป็นมืดมน เพราะว่าเขาพบจดหมายของ ARK อยู่ภายในกล่องจดหมาย ออกมาแล้วใช่ไหม ถ้างั้นก็มาที่ปราสาทเซวาน่าในนาการันในทันทีนะ ถึงแม้ว่าฉันจะจัดการยึดเอาทรัพย์ 5,000 เหรียญทองกลับคืนมาได้ แต่มันไม่มีทางที่จะได้รับ 3,000 เหรียญทองที่นายเสียไปเพราะโดนโกงคืนมาได้ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ARK คงจะไม่ปล่อยเขาไปโดยง่ายแน่ ฮอบบิทน้อยที่น่าสงสารจึงต้องกลับคืนสู่ปากเสือและหมาป่าอีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อจดหมายนี้ ARK นิมเขียนมา ยังไงก็ต้องไปสินะ ซิดถอนหายใจขณะที่มุ่งหน้าไปยังนาการัน อ๋อ ทำไมชีวิตการเล่นเกมของผมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้นะ ก็ตัดฉากนะครับ ราชาแห่งอาณาจักรได้อวยพรต่อเขาหลังจากที่ได้ยินเรื่องราว แต่ว่ามันยังคงมีเศษซากของศาสนาจักรหลงเหลืออยู่ ทางศาสนาจักรแห่งอัตยอซูนั้นมีพลังมวลชนค่อนข้างมาก เพราะอย่างนั้นแล้วถ้าหากว่าต้องการที่จะเปิดโปงพวกเขาต่อหน้าสาธารณชน อาจจะเป็นการสร้างความสับสนขึ้นในระดับมหาทวีปเลยทีเดียว เพราะอย่างนั้นแล้ว เขาจึงจะต้องรอให้ราชาแห่งอาณาจักรมอบสิทธิ์ในการเปิดเผยเรื่องราวความลับ เมื่อสถานการณ์ทางการเมืองได้สงบลง เขาจะมีโอกาสได้ลงมือ <laughs> ดี เรื่องของอลันและมหาวิหาร ถือว่าจัดการไปเรียบร้อย รอยยิ้มอบอุ่น พลันได้เผยขึ้นที่มุมปากของยอนอู ใช่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องอธิบายอีกครั้งแต่อย่างใด ARK คือคนที่อยู่เบื้องหลังการล่มสลายของศาสนาจักร ARK รวบรวมชิ้นส่วนคริสตัลความทรงจำทั้งหลายจากในดันเจียนแห่งนั้นและมุ่งหน้าตรงไปหาท่านลอร์ดแห่งแจ็คสัน เขาบอกเล่าถึงสิ่งที่พบพร้อมกับส่งมอบคริสตัลความทรงจำที่เป็นหลักฐาน หลังจากผ่านการดำเนินเรื่องราวอย่างรวดเร็ว ท่านลอร์ดหนุ่มจึงตระหนักได้ถึงความร้ายแรงของปัญหา ทางด้านราชาแห่งอาณาจักรจึงได้ส่งมอบกองกำลังให้กับเขาบุกโจมตีเข้าสู่โบสถ์ที่บูชาอัตยอซู ซึ่งแน่นอน การล่มสลายของอัตยอซูไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับอารันและซิดโดยทางตรง แต่ว่า ARK ก็ได้รับการยอมรับมากมาย เพราะงั้นแล้วซิดจึงถูกปล่อยตัวออกมาจากห้องขังเพียงเพราะว่าคำพูดของ ARK แต่อย่างไรแล้วที่ซิดถูกคุมขังเอาไว้ก็เป็นเพราะศาสนาจักรแห่งอัตยอซูแต่แรกแล้วด้วย เพราะอย่างนั้นแล้ว เขาที่โดนปล่อยตัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ว่าสิ่งที่ ARK รู้สึกยินดียิ่งกว่าก็คือ เรื่องราวที่ลุมเล้าอลัน ดาเมียน ได้ส่งรายงานเรื่องของเขาผ่านทางราชาแห่งอาณาจักร เอ้ย ลืมไปว่าสันตะปาปาของเรื่องนี้ไม่ใช่ดาเมียนเนาะ ก็เป็นพระสันตะปาปาได้ส่งรายงานเรื่องของเขาผ่านทางราชาแห่งอาณาจักรนะครับ หลังจากที่ตัดสินใจจากเรื่องราวแล้ว คิดว่าตอนนี้ข้อตกลงลับระหว่างอลันและศาสนาจักรอัตยอซูเพื่อจัดการกับซิดนั้นได้คลี่คลายลงไปแล้ว ข้อมูลที่เหล่าอัศวินได้รับจากทางโบสถ์ก็มีพร้อมหลักฐาน อลันย่อมรู้ความจริงเบื้องหลังศาสนาจักรแห่งนี้ตั้งแต่แรกแล้ว โชคร้ายที่ไม่มีทางยืนยันได้ว่าเขากระทำเรื่องชั่วช้ากับซิดอย่างโจ่งแจ้ง แต่ว่า ARK ก็ไม่อาจจะหลบหนี เขา แต่ว่าเขาก็ไม่อาจจะหลบหนีไปจากการกวาดล้างทางศาสนาจักรได้อย่างแน่นอน ข้อตกลงที่มีระหว่างศาสนาจักรและอลันได้จบสิ้นลงไปแล้ว เป็นเพราะอลันสร้างกิลผีขึ้นในนาการัน จึงเป็นเหตุผลให้ราชาของทั้งสามอาณาจักรนั้นได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วน เมื่อถูกจับตัวได้เมื่อใด บทลงโทษย่อมต้องแสนสาหัส หมอนั่น ตอนนี้คงจะหมดโอกาสได้โงหัวแล้ว อาชญากรรมแห่งศาสนาจักรถูกเก็บงำเอาไว้เป็นความลับ กลับกัน บาปของเขาล้วนถูกพิจารณาโดยเหล่าราชาว่าให้ไปลงโทษกับการใช้กิวผี และเพราะเหตุนั้นเองเพียงแค่คืนเดียวจากที่เคยได้เป็นหลอร์ด ตอนนี้อลันกลับกลายเป็นต้องกลายมาเป็นผู้ลี้ภัย หัวหน้ากิวผู้ก่ออาชญากรรมร้ายแรง จึงเป็นผลให้กิวดาบแห่งอรุณรุ่งต้องสลายตัว อลันสูญเสียซึ่งทุกพลังอำนาจและฐานการสนับสนุนจนสิ้น แต่ว่ามันไม่ได้หมดเพียงเท่านั้น ในเมื่ออีกฝ่ายเป็นอาชญากรที่ทางการต้องการตัวเป็นอย่างยิ่งแล้ว การออกล่าเก็บเลเวลย่อมไม่อาจที่จะทำได้ ถ้าหากว่ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อลันก็นับว่าจบสิ้นแล้ว นอกจากนี้เรื่องราวยังมีผลต่ออันเดลที่เกี่ยวข้องกับอลันด้วยเช่นเดียวกัน นายไม่ควรจะเลือกต่อสู้กับคนอย่างฉันเลยจริงๆนะ ARK กลับรู้สึกสดชื่นในขณะที่คิดถึงความตกอับที่พวกเขาต้องเผชิญ แต่นี่เพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น ARK ยังคิดอยากจะเหยียบย่ำพวกเขาอีกครั้งและอีกครั้งจนกระทั่งกลายเป็นขยะเปียก ก็ เป็นขยะเปียกเลยเนาะ กระทั่งว่าในท้ายที่สุดเราจะได้รับชัยชนะมา อลันยังคงถือเงินของเราเอาไว้ 3,000 เหรียญทอง เรื่องนี้เราจะไม่มีทางปล่อยให้จบลงแบบนี้นะ ในเมื่อมันกล้าก่ออาชญากรรมคว้าเงินของเราไป แถมยังใช้ลาลีเอเต้มาเป็นโล่ แล้วก็ยังฆ่าโลโก้อีก ฉันไม่มีทางปล่อยมันแน่จนกว่าจะได้ฆ่ามันอีกสัก 3-4 รอบ เมื่อตัดสินใจได้แล้ว ARK ก็เป็นคนที่แน่วแน่ซะยิ่งกว่าผู้ใด พวกเราก็คิดเห็นเช่นเดียวกันนะ แค่นี้ยังไม่น่าพอใจกับสิ่งที่มันทำ จัสติสแมนและกลุ่มทันบนต่างก็พยักหน้ารับ ค่ารักษาคุณปาร์คโซมี เงิน 3,000 เหรียญทองต้องทวงคืนกลับมา มันบังอาจฆ่าโรโคน้อยผู้น่ารักของพวกเราต่อหน้าต่อตา นั่นยังไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ค่ะ อลันถึงกับกล้าใช้ผู้หญิงเป็นโล่ คนแบบนี้ฉันไม่คิดจะให้เหยียบย่างเท้าเข้าไปยังนิวเวอร์อีกครั้งแน่ โรโคก็โกรธเคืองอยู่เช่นเดียวกัน ARK ที่รับฟังอยู่อย่างเงียบๆจึงตัดสินใจพูดขึ้นมา ปัญหาคือพวกเราไม่มีทางรู้ว่าอลันอยู่ที่ไหน เมื่อตอนที่อลันเป็นหลอนปราสาทคือจุดฟื้นคืนชีพ แต่ในเมื่อพวกเราครอบครองปราสาทไว้แล้ว อีกฝ่ายย่อมต้องไปคืนชีพณจุดที่ save เอาไว้ก่อนที่จะได้ปราสาท แต่ว่าพวกเราไม่อาจจะออกตระเวนไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง หรือที่ไหนพร้อมๆกันได้นะ แถมอลันในตอนนี้คงไม่คิดจะออกมาข้างนอกเพื่อเผยตัวตนเหมือนก่อนหน้านี้ด้วย ได้เวลาฉันแสดงฝีมือแล้วสินะ ขณะนั้นเองแฮกยอนซาจึงเผยรอยยิ้ม ไม่รู้หรอว่าชายคนนี้คือมืออาชีพด้านการหาคนนะ แฮกยอนซา อาชีพเก่าของเขาคือทวงหนี้ เพราะอย่างนั้นแล้วจึงค่อนข้างเชี่ยวชาญด้านการหาตัวคนที่หลบซ่อนเพื่อทวงหนี้สิน แต่นี่มันในเกมนะครับ วิธีการหาผู้คนยังไงก็ไม่ต่างกันนักอยู่ดีละ ทุกคนย่อมต้องมีสิ่งที่มักจะกระทำเพื่อหลบซ่อน ถ้าหากว่าฉันออกไปหาละแวกใกล้เคียง มีความเป็นไปได้ที่คว้าร่องรอยเอาไว้ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แฮกยอนซาตอบกลับ ARK ก็ได้เห็นถึงฝีมือของจักตูลทัสซ่ามาก่อนหน้านี้แล้ว แฮกยอนซาที่รับปากเป็นมั่นเหมาะย่อมต้องมีเหตุผลรองรับ คนเดียวออกจะยากไปหน่อยนะ ถ้ามีคนไปด้วยน่าจะตามหาอลันง่ายขึ้น ไม่กี่วันก็น่าจะเจอ นี่ให้ฉันไปด้วย เพราะช่วงนี้ไม่มีลมไปเก็บเลเวลแล้ว ไปกันแค่2คนก็อาจจะอันตรายไปบ้างนะ ทัสซ่าและบันคุณเสนอตัวอยากจะช่วยเหลือ ดี เริ่มงานกันได้เลย มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับอลันก็ส่งมาให้ทางจดหมายนะ เช่นนั้นแฮกยอนซา ทัสซ่าและบันคุณจึงออกไปตามหาร่องรอยของอลัน ตอนนี้ทำได้แค่รอสินะ เมื่อ ARK จัดแจงเรื่องราวด้านนี้เสร็จเรียบร้อย เขาจึงเบนความสนใจไปยังปัญหาของปราสาทซิลวาน่า เป็นไปไม่ได้เลยที่ ARK จะสามารถป้องกันเอาไว้ได้ด้วยพละกำลังที่เขามี เขานั้นไม่มีเงินหรือว่าความสามารถมากพอที่จะสร้างกิลด์ผีอย่างที่อลันทำ เมื่อการบุกโจมตีครั้งต่อไปเริ่มขึ้น มีความเป็นไปได้ 100% เลย ที่ตำแหน่งของหลอดจะเปลี่ยนมือ อย่างดีที่สุดคือเขาจะได้รับ1เหรียญทองแดงจากการเป็นหลอดก่อนที่จะโดนเตะโด่งออกไป แต่ว่า ARK ก็ พบทางแก้ปัญหาได้ในไม่ช้า สำหรับตอนนี้ผมจะส่งต่อประสาทให้กับไรเดนครับ นายว่าอะไรนะ จัสติสแมนและกลุ่มทันบนต่างก็เผยดวงตาที่เบิกกว้าง นะนี่นายพูดเรื่องอะไรอยู่กันนะ ทำไมนายถึงต้องส่งมอบปราสาทให้กับไอ้คนที่หักหลังพวกเราด้วยล่ะ แน่นอนครับว่าไม่ฟรีแน่ ARK เริ่มส่ายนิ้วไปทางซ้ายและขวาในขณะที่หัวเราะออกมา <laughs> เหมือนกันกับที่เราทราบ พวกเราไม่มีหนทางจะรักษาปราสาทแห่งนี้เอาไว้ได้ แต่ว่าพวกเรายังมีสิทธิ์ในการเลือกผู้ท้าชิง ผมจะขายสิทธิ์นั้นให้กับไรเดน และนั่นจะเป็นการรองรับกับอีกฝ่ายว่าจะได้รับปราสาทไปเมื่อไรก็ตาม ที่เราตกลงสิทธิ์ในการรับคำท้าชิง ไม่มีทางที่ไรเดนจะปฏิเสธแน่นอนครับ นั่นก็จริงนะ แต่ว่า ส่งมอบปราสาทที่พวกเราพยายามอย่างหนักให้กับคนอย่างเจ้านั่น บอกแล้วนี่ครับว่าแค่ตอนนี้ ฮะ แค่ตอนนี้งั้นเหรอ จัสติสแมนและกลุ่มทันบนต่างก็งงงวย ARK เผยรอยยิ้มขณะอธิบายรายละเอียดในสิ่งที่คิดเอาไว้ให้ฟัง และนั่นจึงทำให้จัสติสแมนและกลุ่มทันบนเผยสีหน้านับถือกันออกมา โอ้วิธีการนี้ช่าง เข้าใจหรือยังครับซิวาน่าไม่ใช่แบบที่คิด แต่ว่าในอนาคตมันจะกลายเป็นไข่ทองคำใบหนึ่งที่อาจจะมองข้ามได้เลยทีเดียว ก่อนจะส่งมอบให้กับไรเดน ผมจะดำเนินการบางสิ่งเอาไว้ และในเมื่อผมคิดแนวทางขึ้นมา ผมก็อยากจะให้พวกพี่ชายทำมันให้เป็นจริง เข้าใจแล้ว เชื่อมือพวกเราได้ เหล่าสมาชิกทันบนต่างก็ม้วนแขนเสื้อขึ้น ด้วยการเผยสีหน้าที่ตื่นเต้นยินดี จัสติสแมนเองก็พยักหน้าขณะที่เผยสายตาชื่นชม ARK ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมนายถึงเลือกไรเดน อย่างน้อยผมก็ต้องการตอกหน้าหัวนั่นกลับด้วยแหละนะครับ ARK รับคำขณะที่เผยรอยยิ้มชั่วร้าย แม้ว่าเขาจะจัดการอลันไปแล้วก็จริง แต่ยังคงมีหนี้สินติดค้างอยู่กับไรเดน อีกฝ่ายนั้นต้องชดใช้ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น ARK กำลังนั่งเผชิญหน้ากับไรเดนในห้องทำงานของเขาเอง ใบหน้าของไรเดนดูไปแล้วเหนื่อยล้า คล้ายกับว่าไม่ได้นอนนับตั้งแต่หลังการบุกโจมตีจบลง ที่จริงระหว่างทางมาไรเดนถึงกับอ้วกออกมาตามกลางถนน ARK ก็รู้ แต่ว่าแสร้งทำเป็นไม่เห็น เกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าหล่อเหลาของนายกันล่ะ นายมัน ครับก็ <laughs> ตัดจบไปแล้วเนาะสำหรับ part ที่1ก็ตอนนี้อลันก็ เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะ ไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นเกมแล้วล่ะ ดูเหมือนกับว่าถึงจะมีโอกาสก็เป็นไปได้น้อยมากเลยเนาะที่จะเล่นเกมต่อไปได้เพราะว่า กิลของเขาแตกพ่ายไปแล้วนั่นเอง แล้วก็โดนตามล่าตัวจากทางการอีกด้วย ซึ่งตอนนี้อลันกลายเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องคดีร้ายแรงเลยนะครับ แล้วก็เหมือน ARK ในตอนนี้จะ มีแผนในการจะเอาปราสาทให้กับไรเดนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะตลบหลังไรเดนอะไรอีกหรือเปล่า ก็รู้กันอยู่นะว่าพระเอกของเราเนี่ยมันแสบเข้าขั้นเลยล่ะ ส่วนเรื่องราวถัดไปจะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันนะครับ